คุณเคยสงสัยไหมว่า ความยุติธรรมของโลกนี้เป็นสิ่งที่แท้จริง หรือเป็นเพียงเครื่องมือของสังคม เรื่องราวของมานพชายผู้ถูกวินิจฉัยว่า มีภาวะจิตเวชแต่กลับถูกศาลตัดสินประหารชีวิต จะพาคุณไปสัมผัสความโหดร้าย ความสับสน และความเศร้าที่เกิดขึ้นในหัวใจของผู้คนทุกฝ่าย จากหมอครอบครัวผู้เสียหาย เจ้าหน้าที่ผู้คุม และสังคมที่ติดตามข่าว ติดตามเรื่องราวนี้ คุณจะได้เห็นทั้งด้านมืด และด้านสว่างของมนุษย์คุณจะได้รู้สึกเหมือนยืนอยู่ตรงนั้น กับมานพได้ยินเสียงหัวใจของครอบครัวผู้เสียหาย และได้เห็นความรู้สึกของเจ้าหน้าที่ผู้ต้องทำหน้าที่ในสถานการณ์สุดโหด คำเตือนก่อนฟังเรื่องนี้หนัก อาจทำให้รู้สึกอึดอัดโกรธ หรือเศร้าหยุดฟังได้ทุกเมื่อ ถ้ารู้สึกไม่ไหว ชื่อเรื่อง ในใจของฉัน คนที่หมอว่าบ้า…แต่ศาลบอกต้องตาย ฉันจำวันนั้นได้เหมือนภาพถ่ายที่ยังไม่จาง แสงจากหน้าต่างห้องตรวจศาสตร์เข้ามาเป็นแถบ แล้วฝุ่นลอยช้าๆ ในอากาศคนไข้คนนั้น นั่งนิ่งๆบนเก้าอี้ตัวเดิม ผมหมอร้อนในอก แต่ต้องพยายามนิ่ง เพราะนี่คืองานของผม งานที่ต้องแยกแยะความจริงจากความโกลาหลในหัวคนอื่น เขาชื่อ มานพ ชื่อธรรมดาธรรมดา แต่ดวงตาไม่ธรรมดา มันไม่สบตาคุณแบบตรงๆบางครั้ง มันมองผ่านผนังมอง ผ่านเวลาเขาพูดเรื่องแฟนตาซี เขาพูดถึงเสียง และเงาที่คุยกับเขา บางคืนเขาไม่ได้นอนหลายวัน บางวันเขานอนทั้งวันแล้ว ตื่นมาทำสิ่งที่ไม่สามารถอธิบายได้ด้วยเหตุผลทั่วไป ฉันเขียนรายงาน รายงานที่ผมเชื่อเต็มหัวใจ ภาวะทางจิตผิดปกติ รบกวนการรับรู้ และการตัดสินใจ มีแนวโน้มเป็นอันตรายเมื่อไม่ได้รับการรักษา ผมวินิจฉัยว่าเขา มีภาวะจิตเวช ไม่สามารถรับผิดชอบต่อการกระทำได้เต็มที่ ประวัติชีวิตของเขาเป็นทอผ้าที่มีรอยขาด เขาถูกทอดทิ้งเต็มไปด้วยความกลัว และความทรงจำที่ถูกบิดเบี้ยว แต่โลกกฎหมายไม่ทำงานเหมือนห้องตรวจของผม ผมไปให้การในศาล ผมยืนบนแท่นแล้ว พยายามพูดด้วยคำที่เรียบง่าย และหนักแน่น ตามการประเมินของผม เขาไม่สามารถตัดสินใจได้เหมือนคนปกติ ผมได้เห็นสายตาจากครอบครัวผู้ถูกฆ่า สายตาที่กลายเป็นกรงซ้อนกรง ทั้งความเศร้าทั้งความต้องการ ความยุติธรรม ความโกรธที่ลุกโชนเหมือนไฟ ฝ่ายโจทก์พูดว่าการกระทำของมานพนั้นโหดร้าย และตั้งใจ พยานยืนยันว่าเขาวางแผนเขาพูดเขาขู่ คำพูดที่พาใจผู้พิพากษา และคณะลูกขุนเข้าหาความจริงในมุมที่ต่างออกไป อีกฝั่งหนึ่งคือความเจ็บปวดของครอบครัวผู้เสียหายที่ไม่อาจชะลอความอยากเห็นความยุติธรรม ผมพยายามยืนยันว่า การแยกแยะ ความรับผิดชอบทางอาญา กับความเป็นมนุษย์ที่ต้องการการรักษา เป็นคนละเรื่อง แต่คำว่า คนละเรื่อง มันไม่ใช่คำที่ปลอบโยน เมื่อท้ายที่สุดคำพูดคุณก็ถูกชั่งด้วยน้ำหนักของความรู้สึกสาธารณะ ในชั้นอุทธรณ์ผมเห็นเอกสารรายงานทางประสาทวิทยา ผลตรวจสแกนสมอง หลายอย่างชี้ว่า เส้นทางไฟฟ้าในหัวของเขาสั่นคลอน แต่ข้อเท็จจริงทางนิตินัยมักชนะใจสังคมมากกว่า วันที่ศาลตัดสิน ประหารชีวิต เป็นวันที่ผมรู้สึกว่าหัวใจหล่นลงไปในท้อง ห้องที่ผมนั่งฟังคำพิพากษาเงียบ จนได้ยินเสียงลมหายใจของตัวเอง ชายที่ผมวินิจฉัยเขายืนนิ่งสายตาของเขา เหมือนไม่มีอะไรต่างจากเดิม หรือเขาปรับตัวกับความเป็นไปได้ที่จะถูกพูดให้เป็นศพได้อย่างเฉยชา หลังคำพิพากษามีการอุทธรณ์เรียงกันไปแต่กฎหมาย และสังคมไม่ใช่เครื่องจักรที่จะตอบสนองต่อความละเอียดอ่อนของสมองมนุษย์อย่างรวดเร็ว วันผ่านเดือนปี และในบางวันผมบอกตัวเองว่าอย่างน้อย ยังมีเวลาให้การรักษา ยังมีเวลาให้การทบทวนแต่เวลาไม่เคยหยุดยั้ง คืนก่อนการประหารผมไปเยี่ยมเขา ไม่ได้ด้วยสำนึกของหมอที่วินิจฉัย แต่ด้วยคนหนึ่งที่ยังมองเห็นเงาที่ยังมีชีวิตอยู่ตรงหน้า เรานั่งกันเงียบๆ เขาพูดไม่มาก แต่มีบางช่วงที่คำพูดของเขาทำให้ผมสะท้อน หมอครับ ผมจำไม่ได้ว่าทำไมผมทำ เขาพูดด้วยเสียงแหบเงาจากหน้าต่างพาดบนใบหน้าของเขา เหมือนรอยย่นบนแผ่นกระดาษ ผมได้ยินแต่ผมไม่รู้ว่าอะไรจริงอะไรไม่จริง บางทีเสียงก็สั่งแล้วผม ผมทำตาม ผมพยายามอธิบายความผิดปกติของสมอง ผมอ่านใจเขาไม่ออกจน กระทั่งเขาหัวเราะ หัวเราะแบบคนที่พยายามป้องกันตนเอง จากความกลัว ผมกลัวครับ หมอกลัวมาก แต่ผมก็อยากให้มันหยุด เขาพูดแล้วเอื้อมมือแต่มือของเขาร้องไห้ด้วยแรงสั่น ผมจับมือเขาในมือเดียว ขณะที่คำพูดของผมไม่อาจแก้ไขคำตัดสิน แต่ผมต้องอยู่ตรงนั้นเป็นมนุษย์คนหนึ่งที่ยืนยันว่าคนนี้มีหัวใจ มีความกลัวมีความทรงจำอีกด้านของความผิดพลาด คือการถูกปฏิเสธการรักษา
เช้าวันประหารความเงียบในคุกเหมือนหนักขึ้นเป็นสองเท่า แสงเช้าพริบผ่านหน้าต่างเล็กๆ เสียงรองเท้าที่เดินบนพื้นคอนกรีตเหมือนเสียงของประวัติศาสตร์ที่เดินช้าๆ คนคุมเดินมารับเขาเขายืนขึ้นช้าๆ สายตาไม่มองผม หรืออาจเป็นเพราะเขาพยายามไม่ให้ผมเห็นการสั่นของเขา
ฉากในห้องประหารไม่ใช่ภาพยนตร์ มันเป็นการสู้กับความทรมานทางศีลธรรม ทั่วทั้งร่างกายของผม แบกความรู้สึกผิด ความโกรธ และความอัดอั้นความโศกเศร้า ไม่ได้เป็นเพียงของครอบครัวผู้เสียหาย แต่เป็นของทุกคนที่พยายามจะทำให้คนหนึ่งได้รับการรักษาแทนการลงโทษ เมื่อเวลามาถึงเขาพูดคำสุดท้าย ไม่ได้เป็นแก้ตัวไม่ใช่การขออภัยที่ไล่ฟังผู้ชม แต่เป็นประโยคสั้นๆ ที่ดังก้องในหูผม ผมขอโทษครับ ผมไม่รู้ เสียงทรุด และกลืนหายไปกับเครื่องจักรของรัฐ ผมออกมาจากห้องนั้นเหมือนคนที่ถูกเปลือยออกจากความเชื่อใดเชื่อใดว่า โลกยุติธรรมความยุติธรรม ที่เราอยากให้เป็นบางครั้ง กลับกลายเป็นกรงที่คุมความโหดร้ายของสังคมเอง หลังจากวันนั้น ผมกลับไปที่ห้องตรวจมานพไม่ได้กลับมาเขา มีเพียงเอกสาร และความทรงจำผมอ่านรายงานของตัวเองซ้ำๆ แล้วตั้งคำถาม เราผิดพลาดตรงไหน เราให้สิ่งที่เขาต้องการไหม หรือสังคม ต้องการแค่คำตอบที่ชัดเจน โทษประหารเท่ากับความยุติธรรม ผมเรียนรู้ว่าโลกไม่เคยเป็นขาวดำ สำคัญกว่าการพิพากษา คือการฟัง ฟังคนที่พูดในเยื่อหุ้มสมองที่บอบช้ำ ฟังครอบครัวที่เสียคนที่รัก ฟังผู้ที่ร้องขอความยุติธรรม แม้บางครั้งคำพูดเหล่านั้นจะขัดแย้งกันเอง เป็นเวลาไม่นานก่อนที่ผมจะพบจุดเปลี่ยนในตัวเอง ผมเริ่มทำงานกับโครงการช่วยเหลือผู้ต้องหาที่มีภาวะจิตเวช ผมขับรถไปพบคนในคุก ผมเขียนจดหมายถึงผู้กำหนดนโยบาย ผมพยายามเปลี่ยนระบบแม้ความพยายามจะช้าแต่ผมเชื่อว่า ความเปลี่ยนแปลงเริ่มต้นจากการที่คนหนึ่งไม่ยอมให้อีกคนหายไปอย่างเงียบๆ ในหัวของผมยังคงมีภาพของวันที่เขาพูดคำสุดท้ายอยู่เสมอ คำขอโทษที่เรียบง่าย คำพูดที่ไม่มีจุดมุ่งหมายทางกฎหมาย แต่เต็มไปด้วยมนุษยธรรมมันทำให้ผมไม่กล้าที่จะยอมแพ้ต่อระบบที่เห็นความซับซ้อนของมนุษย์ เป็นแค่ปัญหาที่ต้องแก้ด้วยค้อนของกฎหมาย ถ้าคุณฟังมาถึงตรงนี้ ผมอยากให้คุณเก็บบางอย่างไป ความยุติธรรมที่แท้จริงไม่ใช่แค่การลงโทษ แต่เป็นการถามว่าเราดูแลกันดีพอไหม ก่อนที่เรื่องโหดร้ายจะเกิดขึ้น เราให้การรักษา หรือให้การลงทัณฑ์ เราเปิดใจหรือปิดประตูใส่กัน ถ้าคุณอยากฟังเรื่องราวแบบนี้อีก เรื่องที่สะท้อนด้านมืดด้านสว่างของมนุษย์ และคำถามที่ไม่มีคำตอบที่ง่ายๆ กดติดตามไว้ได้เลย แล้วผมจะเล่าเรื่องต่อๆไปอีก เรื่องที่ทำให้หัวใจคุณเต้นช้าลง เหมือนพูดกับคนที่อยู่ข้างเรา และบางครั้งก็ท้าทายความเชื่อที่เราเคยคิดว่ามั่นคง ความรู้สึกของครอบครัวผู้เสียหายที่ยืนฟังคำพิพากษาและเฝ้ารอวันนั้น ความยุติธรรม หรือการแก้แค้น ฉันยังจำได้ดี วันที่ศาลตัดสินลงโทษประหาร เสียงค้อนที่กระทบโต๊ะก้องกังวานในหัวของฉันจนถึงทุกวันนี้ มันไม่ใช่แค่คำตัดสิน แต่มันคือเสียงที่เหมือนปลดล็อกความแค้นที่เก็บไว้ในอกมานาน ฉันคือ สิริพร พี่สาวของผู้เสียชีวิตน้องชายฉันตายอย่างทรมานถูกแทงซ้ำๆ จนร่างแหลกไม่มีใครที่เป็นพี่สาวคนไหน จะลืมภาพนั้นได้ ฉันเกลียดเขา มานพ คนที่พรากน้องชายฉันไป แต่เมื่อได้ยินว่าหมอวินิจฉัยว่าเขา บ้า หัวใจฉันแทบระเบิดออกมา บ้าแล้วไง บ้าก็ฆ่าคนได้เหรอ แล้วคนตายล่ะ น้องฉันล่ะ ใครจะรับผิดชอบ ฉันกรีดร้องทั้งน้ำตาในวันนั้น น้ำตาที่ไม่ใช่ความอ่อนแอ แต่เป็นไฟที่อยากเผาทั้งโลก หลายปีผ่านไป คำตัดสินก็เดินไปจนถึงที่สุด เขาถูกตัดสินให้ ตาย และเชื่อไหม ในวันที่รู้ว่าเขาถูกประหารจริงๆ ฉันกลับยืนอยู่หน้าทีวีน้ำตาไหลอีกครั้ง แต่คราวนี้มันไม่ใช่ เพราะเสียใจอย่างเดียว มันเป็นความรู้สึกว่างเปล่า เหมือนยุติธรรมที่รอคอย กลับไม่ได้เติมเต็มหลุมในใจฉันเลย คนที่ฉันรักก็ยังไม่กลับมาเสียงหัวเราะของน้องชายยังคงขาดหายโต๊ะกินข้าวในบ้าน ก็ยังมีเก้าอี้ว่างที่ไม่มีวันมีใครมานั่งอีกฉันถามตัวเอง นี่คือความยุติธรรมจริงๆเหรอ หรือมันแค่การแก้แค้นที่รัฐทำแทนเรา ในความเงียบของค่ำคืนนั้น ฉันมองไปที่รูปถ่ายน้องชายแล้วพูดออกมาเบาๆ น้อง พี่ทำได้แค่นี้แล้วนะ เขาตายแล้ว แต่พี่ยังไม่หายเจ็บเลย ความยุติธรรมไม่เคยทำให้หัวใจหายดี มันแค่ทำให้บาดแผลหยุดเลือด แต่รอยแผลเป็นยังอยู่และอยู่ตลอดไป ผู้คุมคุกและเจ้าหน้าที่ประหาร คนที่ต้องอยู่ใกล้เหตุการณ์นี้มากที่สุด แต่ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงอะไรได้ มือที่สั่น แต่ต้องทำงาน ผมคือ จ่าอนันต์ ผู้คุมประจำห้องประหาร ทุกวันผมต้องเจอผู้ต้องขังหลากหลายประเภท คนที่พยายามหนีคนที่ร้องไห้คนที่ยอมรับชะตากรรม แต่ไม่เคยมีใครทำให้หัวใจผมเต้นแรงเท่ามานพ เช้าวันประหารผมตื่นก่อนฟ้าสางแสงเช้าที่ลอดผ่านหน้าต่างเล็กๆของคุกทำให้ฝุ่นลอยช้าๆในอากาศ ผมเช็ดรองเท้าเช็ดชุดแบบเดิมทำทุกอย่างเหมือนทุกวัน แต่ใจผมไม่เหมือนทุกวัน ผมเห็นมานพเดินเข้าห้องประหารสายตาของเขาเหมือนไม่กลัว ไม่หวาด หรือเขาแค่พยายามปกปิดความกลัว มือของเขาสั่นเล็กน้อย ผมเห็นมัน แต่ผมทำอะไรไม่ได้ เพราะหน้าที่ของผมคือ พาเขาไปจนถึงจุดจบ ผมจับมือเขาแน่นเพื่อให้เดินตรง ไม่ใช่ เพราะเขาอาจหนี แต่เพราะผมกลัวว่า ถ้าเขาหลุดมือ ผมจะเสียใจไปตลอดชีวิต ผมได้ยินเสียงเครื่องมือประหารทำงาน เสียงมันดัง แต่บางครั้งก็เหมือนไม่ได้ยินอะไรเลย มานพพูดคำสุดท้ายด้วยเสียงเบา ผมขอโทษครับ ผมไม่รู้ ผมเห็นน้ำตาเล็ดบนใบหน้าของเขา และน้ำตาของผมเองก็เกือบไหล แต่ผมต้องทำงานต่อมือ ผมต้องมั่นคง แม้ว่าหัวใจผมจะสั่นเหมือนคนเพิ่งถูกจับขั้วไฟฟ้า เมื่อเขาหายไปหลังม่านเหล็ก ผมยืนอยู่ตรงนั้น เหมือนลมหายใจถูกดูดออกไป หัวใจผมเต็มไปด้วยความเศร้า ผมรู้สึกผิดที่ไม่สามารถช่วยเขาได้แม้สักนิด แต่ผมก็ต้องทำหน้าที่ให้เสร็จ เพราะถ้าผมไม่ทำจะมีคนอื่นทำ และผมไม่อยากเห็นเขาทรมานมากกว่านี้ หลังวันนั้น ผมกลับบ้านเงียบกินข้าวคนเดียว มองกระจกแล้วถามตัวเองว่า สิ่งที่เราทำมันถูกต้องแล้วหรือ หรือเราแค่เครื่องมือของความโหดร้าย บางครั้งผมฝันถึงมานพเขาไม่ได้พูดอะไร แต่สายตาของเขายังติดตาผมเหมือนถามว่าทำไมไม่มีใครเข้าใจผมก่อนที่จะสายเกินไป ผมเรียนรู้ว่า แม้จะเป็นคนทำตามหน้าที่ แต่บางครั้งหน้าที่ก็หนักเกินกว่าจะรับไหว และบางครั้ง ความยุติธรรมของรัฐไม่ได้เท่ากับความยุติธรรมของหัวใจ สังคมและประชาชนที่ติดตามข่าว คนที่ไม่ได้อยู่ในคุก ไม่ได้อยู่ในห้องประหาร แต่รับรู้เรื่องนี้ ผ่านข่าวผ่านสื่อผ่านความเห็น และอารมณ์ของคนรอบตัว เสียงสังคมที่ไม่เคยเงียบ ข่าวเรื่องมานพกลายเป็นเรื่องใหญ่ในสังคมทันที ผู้คนแบ่งออกเป็นสองฝั่งชัดเจน ฝั่งหนึ่งบอกว่า ประหารไปเถอะความยุติธรรมต้องเกิดขึ้น อีกฝั่งหนึ่งกังวลว่า เขาบ้า ทำไมไม่รักษา ทำไมไม่หาทางช่วยเขาแทนประหาร ผมคือธันวา นักข่าวอาสา หรืออาจเรียกว่าผู้สังเกตการณ์ ผมติดตามข่าวนี้ทุกวันสัมภาษณ์ ผู้คนฟังความคิดเห็นพาดหัวข่าว พาดไปทั่วเมือง ทุกคนมีความคิดเห็นของตัวเอง แต่ไม่มีใครฟังกันจริงๆ บนรถไฟฟ้าผมเห็นผู้โดยสารคุยกัน เขาคนเดียวฆ่าน้องชายคนอื่นๆ ต้องถูกประหาร แต่คุณรู้ไหมว่าเขามีปัญหาทางจิต เขาไม่ได้ทำด้วยสติสมบูรณ์ เสียงต่างๆเหมือนทะเลคลื่นซัดสลับไปมา ไม่มีใครสงบ ไม่มีใครเข้าใจครบทุกด้าน ในโซเชียลมีเดียก็เหมือนเวทีรบ โพสต์แย้งโพสต์แชร์ข่าวแย้งกันความโกรธ และความเศร้าปะปนกันจนแทบแยกไม่ออก บางคนโพสต์ว่า ถ้าเป็นลูกเราใครจะรับผิดชอบ บางคนบอกว่า ถ้าเขาเป็นลูกเราเราจะพาไปรักษาไม่ใช่ประหาร แม้กระทั่งเพื่อนบ้านเพื่อนร่วมงานครอบครัว ผมก็ไม่เห็นด้วยกันหมด ความขัดแย้งเริ่มเป็นรอยแตกเล็กๆ ในสังคม ทุกคนพยายามยืนอยู่ฝั่งตัวเอง แต่ไม่มีใครเข้าใจความเจ็บปวดของอีกฝ่ายเต็มที่ วันที่ประหารจริงๆ ข่าวก็เต็มหน้าหนังสือพิมพ์หัวข้อข่าวใหญ่เรียงกันเหมือนเครื่องเตือนใจว่า ความยุติธรรมอาจเกิดขึ้น แต่ความสงบในใจของผู้คนไม่ได้เกิดขึ้นตาม บางคนเงียบ เพราะเจ็บปวดเกินกว่าจะพูดบางคนโวยวาย เพราะความโกรธไม่สามารถเก็บไว้ได้ บางคนพยายามอธิบาย แต่เสียงของเขาเหมือนถูกกลืนไปกับความเห็นที่มากกว่า ผมเห็นความเศร้าและความโกรธปะปนกันในทุกสายตา ผมคิดว่านี่คือภาพสะท้อนของสังคมทั้งหมด สังคมที่อยากความยุติธรรม แต่ไม่พร้อมรับความซับซ้อนของมนุษย์สังคมที่อยากลงโทษ แต่ไม่ถามว่าเราทำทุกอย่างเพื่อป้องกันหรือช่วยเขา หรือยังบางครั้ง ผมก็เงยหน้ามองฟ้าแล้วถามตัวเองว่า ถ้าเป็นเรา หรือคนที่เรารัก เราจะได้รับความยุติธรรมแบบนี้หรือไม่